สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้นะคะจะมาในแนวใหม่ ก็คือจะนำสูตรระยะยาวมาฝาก ก่อนที่จะบอกว่าระยะยาวนี้เป็นสูตรอย่างไรเนี่ยก็ขอฝากขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ส่งความคิดถึงเข้ามา แล้วก็อวยพรให้ดิฉันมีความสุขสวัสดี ดิฉันก็ขอให้พรนั้นจงย้อนกลับไปหาเพื่อนๆ และดิฉันก็ขอขอบพระคุณทุกความเมตตาที่เพื่อนๆทุกคนมิตรภาพทุกท่านมีให้ดิฉันในอดีตที่ผ่านมา แม้ว่าวันนี้ดิฉันอาจจะมาตรงนี้ได้ไม่เต็มที่ นานๆมาทีเหมือนที่ดิฉันบอก เพราะฉะนั้นก็ขอ ขอบคุณมากที่ไม่ลืมดิฉันนะคะ วันนี้เนี่ยดิฉันก็เลยมีแนวความคิดว่าอยากจะหยิบยกสูตรระยะยาวมาให้กับเพื่อนๆมากกว่าเป็นสูตรระยะสั้น ดังนั้นเนี่ย การที่ดิฉันนำมาเสร็จแล้วบางครั้งน่ะสูตรมันไม่เดินเนี่ย มันจะทำให้เพื่อนๆหลายคนงง ดิฉันก็เลยคิดแนววิธีการมาว่า ดิฉันก็เพิ่งเก็ตว่าโอเคสมมุติว่าสูตรนี้เป็น2ตัวบนระยะยาวใช่ไหมดิฉันก็จะตั้งวงเล็บว่าเป็นสูตร A001 เราจะตั้งเหมือนกับการตั้งรหัสสินค้า เพราะว่าเมื่อเราเซตว่ารหัสนี้เป็นสูตรอะไรแล้วเนี่ย ต่อไปมันก็จะไม่มีสูตรไหนมาแทนค่าตัวนี้ คือกรณีสูตรนี้ A001 เนี่ยถ้าไม่เดินสมมุติไม่เดิน ดิฉันอาจจะ drop ในการ ลงแนวทางสูตรนี้แล้วก็หยิบยกสูตรขึ้นมาใหม่ พอสูตรขึ้นมาใหม่ปุ๊บดิฉันอาจจะตั้งเป็น A002 อันนี้คุณเข้าใจนะ พอมันเกิดขึ้นเป็น A002 หมายความว่าอ๋อแสดงว่าตัวที่1มันไม่มาก็เลยเกิดสูตรที่2ขึ้นมาแทนที่ หากสมมุติว่าสูตรที่1กลับมา สมมุติข้ามไป2งวด1งวด กลับมาพอหยิบยก บอกว่าตัวเก่าสูตรเก่า A001 คุณก็จะเข้าใจว่าอ๋ออันนี้คืออันเก่าหยิบยกกลับมาใหม่เพราะว่า กลับมาเดินอันนี้เข้าใจตามนี้นะคะโดยแนวทางสูตรนี้เนี่ยก็จะเป็นสูตร2ตัวบนระยะยาวดิฉันจะโชว์สถิติให้คุณเห็นเนี่ย20 งวดด้วยกันซึ่งแนวทางนี้ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างคูณ3แล้วก็บวกด้วยหน่วยล่างบวก0บวก1บวก1บวก1บวก3บวก1บวก1ซึ่งดิฉันยังไม่ได้เขียนสถิติไปดูว่ามันเดินจริงไหมนะดังนั้นจะไปแบบช้าๆเราเริ่มตั้งแต่1สิงหา65เลยนะโดยนำหลัก10บวกหลักหน่วยบน9บวก4ได้13นะคะ13บวกกับหลัก10ล่างเลข1 1คูณ3ได้3แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างก็คือเลข4ดังนั้น อันนี้นะคะก็จะได้ 13บวก3บวก4ใช่ไหมก็จะเป็น 20 นะคะก็จะใส่0ไปก่อนนะคะ ใช่ไหม0 1 2 3 3บวก3ได้6นะคะ6แล้วก็เดินหน้าไป7 8ดังนี้ออกอะไรคะ5 8 3แล้วก็4 2เห็นไหม อันนี้ก็คือสถิติ2ตัวบน ไม่ ดังนั้นให้ดูที่หลัก10หน่วยบนบางวดมันก็จะมาที่2ตัวล่างด้วยนะอันนี้ก็แล้วแต่เราจะดูแค่แนวอันเดียวละ อันนี้ก็คือเราก็เขียนว่า <coughs> ขออภัยนะคะ ว่า โอ้ยเนาะ <laughs> ไม่ได้เขียนนานเหรอฮะ เดี๋ยวแป้นมันรวน โอเคนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้เราก็มาดูของงวดต่อไป10บนบวกหน่วยบน8บวก3เป็น11 11บวกกับหลัก10ล่างเลข4 4 3 12นะคะบวกกับหน่วยล่างก็คือเลข2บวก2 11บวก12ได้23 23บวก2ได้25ใส่5ก็เดินหน้าไป5 6 7 8นะคะใช่ไหม8บวก3เป็น11นะคะ แล้วก็เดินหน้าไป2 3ดังนี้ค่ะ ต่อมาออกอะไรคะ3 3 2และ8 3ซึ่งจะเห็นว่ามาทั้งบนทั้งล่างนะคะก็แต่เราจะดูแค่บนก็แล้วกันอันไหนเป็นอันนั้นนะ สมมติเพื่อนๆอยากจะ ไปล่างด้วยก็แล้วแต่นะคะอันนี้ก็ถูกเหมือนกันทีนี้มางวดถัดมานะคะ10บวกหน่วยบนอันนี้เราจะไม่ขีดเส้นให้คุณจำสูตรไว้ในหัว memory ก่อนตรงนี้นะในโรที่2นี้ให้คุณจำตัวนี้ไว้ในหัวสมองก่อนถ้าคุณทำบ่อยๆมันก็จะเข้าใจพอ1กันยาเนี่ย10กับหน่วยบน3บวก2ได้5 5บวกกับ หลัก10ล่างเลข8 8 3 3 8 24บวกกับหลักหน่วยล่างเลข3นะคะ5บวก24ได้29 29บวก3ได้32ก็ใส่2 2เดินหน้าไป3 4 5 5บวก3ได้8เดินหน้าไป9 0ดังต่อไปนี้ นะคะ เห็นไหมคะงวดถัดมาออกอะไร703และ75เราก็จะ ดูที่10และหน่วยบนนะคะบางงวดมันก็จะมา3ตัวด้วยแต่เราดูตามชื่อสูตรแล้วกันนะจะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะต่อไป10หน่วยบน0บวก3ได้3 3บวกกับหลัก10ล่าง3 7 21นะคะบวกกับหลักหน่วยล่างเลข5นะเข้าใจนะว่าตัวเลขมาจากไหนให้ดูตรงนี้เพราะว่าข้างล่างแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ดิฉันจะเซตไว้ว่า โลไฮไลท์แล้วกันนะคะเผื่อเวลาเลื่อนแล้วมันจะได้เห็นอ่ะ ต่อไป มาที่เท่าไหร่3บวก21ได้24 24บวก5ได้29ใช่ไหมคะ5บวก1 6 6 2หรือจะเอาเฉพาะตัวท้ายรวมกันไม่เกี่ยวกับตัวหลักที่10ก็ได้นะคะ0 1 2นะ2บวก3ได้5หรือหน้าไป6 7ดังต่อไปนี้ใช่ไหม ออกอะไร6 6 9และ50อันนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะ สังเกตนะดังนั้นเนี่ย ดิฉันก็จะไฮไลท์เฉพาะบน อันนี้บางมาครึ่งๆนะ มาล่างด้วยเนี่ยแต่ว่าเราจะดูแค่ตามชื่อสูตรดังนั้นดิฉันขออนุญาตเซตตัวนี้ไว้กับเอาไว้ โอเคนะคะต่อไป เรามาต่อที่1ตุลานะคะ10กับหน่วยบน6บวก9เป็น15 15บวกกับหลัก10ล่างคูณ3 5 3 15เหมือนกันนะคะบวกหลักหน่วยล่างเพราะฉะนั้น15บวก15ได้30เขาใส่0แล้วก็1 2 3 3บวก3ได้6เดินหน้าไป7 8ดังต่อไปนี้นะถัดมาออกอะไรออก106และ15จะเห็นได้ว่ามาครบ3ตัวบนแต่เราจะ อันนี้ก็ครบ3ตัวบน เอาเป็นว่าดิฉันขออนุญาตไฮไลท์แค่ ถ้ามันมา3ตัวบนดิฉันก็ไฮไลท์ให้คุณครบก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะดิฉันดูก่อนอันนี้7อันนี้5นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถูกเหมือนกันนะคะ ถัดมาของงวดต่อมานะ16 ตุลาใช่ไหมหลัก10หลักหน่วย0บวก6ได้6 6บวกกับทำในวงเล็บก่อนแบบนี้เนาะหลัก10ล่างคูณ3นะคะ1คูณ3ได้3บวกกับหลักหน่วยล่างเลข5เพราะฉะนั้น6บวก3ได้9 9บวก5เป็น14ใช้4เดินหน้าไป5 6 7 7บวก3ได้10ใส่0เดินหน้าไป1และ2ดังต่อไปนี้ค่ะ อ่ะถัดมาจะออกอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันทำไมเซตตัวนี้เป็นโรแล้วมันไม่อยู่ค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไม่เป็นไรนะคะให้จำ memory ไว้นะโอเคนะ เผอิญว่ามันเข้าหม้อเข้าไหไปแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวไปรื้อฟื้นก่อน <laughs> ออกอะไรเนี่ย 106และ70เนี่ยนะก็มาทั้งบนทั้งล่างนะแต่ขออนุญาตไฮไลท์เฉพาะบนนะคะ106นะ70มาล่างด้วยนะคะคุณผู้ชม อาจจะพูดเสียงเบานิดนึงนะแต่อันนี้คิดว่าคงไม่เบาเท่าไหร่หรอกนะเพราะมีตัวช่วยอยู่ หลัก10บวกหลักหน่วยใช่ไหม0บวก6ได้6เมมไว้ก่อนค่ะบวกกับ หลัก10ล่างคูณ3เราต้องจำสูตรไว้ใน memory เราก่อนนะถ้าเราทำมาหลายครั้งมันก็จะจำได้ว่าใช้หลักไหนใช่ไหม3 7 21นะคะบวกกับหลักหน่วยเลข0นะคะหลักหน่วยล่าง6บวกกับ21ได้27ใส่7นะคะเดินหน้าไป8 9 0 0บวก3ได้3เดินหน้าไป4 5ดังต่อไปนี้ต่อมาออกอะไร16พฤศจิกายนออก7 8 9และ6 4ใช่ไหม7 8 9เนี่ย3ตัวมาถึงนะคะ ถามว่ามันดีตรงไหนระยะยาวมันก็ดีอ่ะมันก็ดีตรงที่ว่า มันสามารถกลับมาเดินใหม่ ได้ดีกว่าระยะสั้นนะ มันอาจจะมีโอกาสที่จะ drop ไปสักงวดสองงวดหรืออาจจะมาแบบถ่างขาหรืออาจจะไปแบบพอมาบนไม่มาก็ไปล่างอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม แต่ว่า มันโอกาสที่จะกลับมาเดินเนี่ย มันมีมากกว่าแต่ว่า เขาไม่อยากจะโชว์กันเพราะว่า มันยาวสถิติเนาะทีนี้เรามาดู ออก7 8 9แล้วก็6 4ใช่ไหม หลัก10บวกหลักหน่วยบน8บวก9เป็น17 17บวกกับหลัก10ล่างคูณ3 3 6 18บวกกับหลักหน่วยล่างก็คือเลข4ดังนั้น17บวก18ได้เท่าไหร่คะได้35 35บวก4ได้39น่าจะใช่นะ2 2 7 8 9โอเค9นะคะ0 1 2 3นะคะ0 1 1 9แล้วก็0 1 2 2บวก3ได้5เดินหน้าไป6 7ดังต่อไปนี้คุณก็เลยเช็คของตัวคุณเองด้วยนะออก805แล้วก็08นะคะ805แล้วก็08ก็มี0กับ5เนี่ยสถิติก็ยังไม่หลุด2ตัวบนนะดังนั้นอันนี้ก็คือมันเป็นสูตรระยะยาวเนาะ เราก็มาเลื่อนต่อมาขออนุญาตเลื่อนไปแบบเยอะๆเลยจะได้เห็นได้ชัดภาพได้ชัดนะ ต่อมาหลัก10บวกหลักหน่วยบน0บวก5ได้5 5บวกกับหลัก10ล่างคูณ3 0คูณอะไรก็ได้0แล้วก็บวก8 5บวก8เป็น13ใส่3เป็นตัวแรกเดินหน้าไป3จังหวะ4 5 6 6บวก3ได้9เดินหน้าไปอีก2จังหวะ9 0 1นะสูตรนี้เมมในหัวสมองไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะเพราะฉะนั้นในโรบรรทัดแรกของตอนแรกก็ต้องจำไว้ก่อน อันนี้ออกอะไร093ดังนั้นเนี่ยอันนี้093และ14อันนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะมาครบทั้ง3ตัวบนและ3และ2ตัวล่างดังนั้นเนี่ย ก็คือดิฉันก็จะไฮไลท์เฉพาะบนโอเคอันนี้เป็นที่เข้าใจนะคะ เราดูเพื่อเป็นแนวทางในการคำนวณ ใครรักก็ดู ใครไม่รักก็ไม่ต้องดู เพราะว่าอันนี้มาเพื่อฝากให้กับเพื่อนที่คอยติดตาม แล้วก็บอกว่าให้นำมาฝากนะคะ ก็ต้องเข้าใจ บางคำถามไม่ได้ตอบ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยที่มาคอมเมนต์ แต่เราก็มีจิตที่ดีต่อกัน เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเหมือนเดิม ถึงแม้มันจะไม่ได้ไลฟ์สดเพื่อที่จะพูดคุย ความจริงก็ไลฟ์ได้ แต่ดิฉันไม่สะดวกนะคะ ดังนั้นก็ต้องขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงด้วย 9บวก3เป็น 12 นะ 12 บวกกับ ขออภัย ใช่นะคะ หลักหน่วย หลัก10ล่างคูณ3 1คูณ3ได้3 แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างเลข4 อันนี้คุณเข้าใจนะ 12บวก3เป็น 15 15บวก4เป็น 19 ใส่ 9 เดินหน้าไป 3 จังหวะ 9 0 1 2 2บวก3ได้ 5 เดินหน้าไป 2 จังหวะ 6 7 ดังต่อไปนี้ค่ะ ถัดไปออกอะไร ออก 1 6 9 และ 58 เนี่ยนะคะ 169 นะคะ ก็มาครบ 3 หลัก 3 ตัวบน อันนี้เป็นสูตรระยะยาว ไม่แน่ใจว่าทำได้ถึงครึ่งหรือยัง ยังไม่ถึงปี 66 นะคะ อันนี้ยังอยู่ปี 65 อยู่นะคะ ดังนั้นก็ไปต่อนะคะ อาจจะยาวนิดนึงนะคลิปวิดีโอ หวังว่าคงไม่เบื่อนะคะ หลัก 10 บวกหลักหน่วยบน 9 บวก 5 เป็น 16 ขอพูด ขอนิดนึงนะ อย่าดราม่านะ พูดนะคะบ่อยนิดนึง เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปนาน เสร็จแล้วเนี่ย เวลาทำคลิปลงอันอื่นเนี่ย ลงในแนว ลงในไอช่องทางอื่นที่ไม่ใช่เกี่ยวกับพวกนี้นะ เป็นเกี่ยวกับอะไรก็ตามเนี่ย ดังนั้นเนี่ย มันจะเป็นแบบว่าเป็นกราฟิกเป็นอะไรซะส่วนใหญ่ ดังนั้นเนี่ยไม่ได้มีการพูดบ่อยนะคะ ก็ต้องขอประทานอภัยที่มีนะคะ หรือว่าคำอะไรที่แบบว่า <laughs> ซ้ำๆซ้ำๆคุณอาจจะเบื่อ หลัก10ล่างเลข5 5คูณ3 15 15บวกกับหลักหน่วยล่างก็คือเลข8 15 15บวก8เป็น38ใส่8เดินหน้าไป3จังหวะ8 9 0 1 1บวก3ได้4เดินหน้าไป2จังหวะ5 6ดังต่อไปนี้ออกอะไร519นะคะ แล้วก็47นะมาครบ3ตัวบนเหมือนกัน อันนี้คือสูตรระยะยาวนะ ให้คุณ memory ว่าการคำนวณเป็นลักษณะแนวไหนตั้งแต่ต้นนะ แล้วเดี๋ยวคุณก็คิดทำไมถึงให้คิดไปพร้อมๆกันด้วย เผื่อว่าบางทีมาโชว์เลยคุณอาจจะคิดว่ามันใช่หรือไม่นะ เราก็จะมาดูไปพร้อมๆกันว่าโอเคนะ แนวการคิดมันเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย พอวางสถิติเป็นตัวเลขของครบสูตรเนี่ยมันจะมีเลขประกอบอะไรบ้างแล้วก็เราก็จะได้เห็นภาพรวมว่า มีนะบางครั้งก็มา3ตัวด้วยบางครั้งก็มาครบล่างด้วยนะแต่อาจารย์เขาไฮไลท์เฉพาะบนนะโอเคเข้าใจหลัก10บวกหลักในบน1บวก9ได้10ใส่0 0บวก1บวก9ได้10ก็ใส่10ไปก่อนก็ได้อะ บวกหลัก10ล่างนะคะ4เนี่ย4คูณ3 12 12บวกกับหลักหน่วยล่างเลข7ดังนั้นนะคะ10บวก12ได้22 22บวก7ได้29ใส่9เดินหน้าไป0 1 2 2บวก3ได้5เดินหน้าไป6และ7ดังนี้ออกอะไรออก4 1 1และก็92เห็นไหม อันนี้ ทำไมถึงเห็นแค่ตัวเดียวว่าเลข1 <laughs> อันนี้ไม่สวยเท่าไหร่แต่ยังดีที่ว่ามีโผล่มาล่างให้นะอันนี้ขออนุญาต ไฮไลท์เพื่อเป็นแบบว่าให้มันอันนี้นะอันอื่นเนี่ยเขาก็ มีมาล่างเยอะพอสมควรแต่ว่าไม่ได้ไฮไลท์เพราะอันนี้มันน่าเกลียดเกินไปเพราะว่าเขาออกเบิ้ลต้องเป็นที่เข้าใจกันด้วยหลัก10บวกหลักในบน10บวกหน่วยได้เลข1บวก1ได้2 2บวกกับหลัก10ล่างคูณ3 3 9 27นะ3 9 27บวกกับหลักหน่วยล่างเลข2ดังนั้นเนี่ย2บวก27ได้29 29บวก2ได้31ใส่1เดินหน้าไป3จังหวะ1 2 3 4 4บวก3ได้7เดินหน้าไป8 9ดังต่อไปนี้ออกอะไรออก4 1 7และ80นะ อันนี้มาสวยหน่อยแก้หน้าหน่อยนะคะมา4 1 7นะ ค่ะ อาจจะยาวนิดนึงนะคลิปวิดีโอแต่ว่าบางคนบอกว่าฉันไม่ดูเธอหรอกฉันจะดูตอนท้ายอย่างเดียว <laughs> แหมนะแล้วแต่ตามสะดวกนะคะหลัก10บวกหลักหน่วยบน1บวก7ก็ได้8ใส่8เราพักไว้บวกกับหลัก10ล่าง8คูณ3 3 8 24 24บวก0นะ8บวก24ได้3 2ใส่2เดินหน้าไป3จังหวะ2 3 4 5 5บวก3ได้8เดินหน้าไป9 0ดังต่อไปนี้อันนี้ขออนุญาตไปไวนะคุณต้อง memory ไว้ก่อนตั้งแต่ต้นเหมือนที่ดิฉันบอกนั่นแหละค่ะ เราจะใส่คำว่าถูกไว้ก่อนหมดเลยนะคะถ้าอันไหนมันผิดเราก็ค่อยแก้เอาเนาะจะได้ง่ายนะคะต่อมา ออกอะไร6 5 2และ55ไหนนะคะ6 5 2และ55เนี่ยก็ มาบนแถมล่างด้วยแหละนะถัดไป5บวก2ได้7พักไว้ก่อน7บวกกับ หลัก10ล่างคูณ3 5 3 15 15บวกกับหลักหน่วยล่างเลข5นะได้27นะขออนุญาตบวกแบบไว7 27เดินหน้าไป8 9 0 0บวก3ได้3เดินหน้าไป4และ5ดังต่อไปนี้ต่อมาออกอะไรออก8 7 3และ73เห็นปะ เขาก็มาครบ3ตัวบนแล้วก็ครบ2ตัวล่างด้วย ต่อไปหลัก10บวกหลักหน่วยบน7บวก3ได้10นะคะใส่0นะ7บวก3ได้10 10บวกกับหลัก10ล่างคูณ3 3 7 21บวก3นะคะ10บวก21บวกกับ3ได้34เราก็ใส่4ไปก่อน4 5 6 7นะคะเดินหน้าไป3จังหวะ เขียนมาจากไหนเนี่ยพิมพ์อะไรเนี่ย memory สูตรไว้ในหัวสมองตั้งแต่ต้นนะคะถ้าใคร skip มาดูกลางรายการเสร็จแล้วยังไม่ได้จำสูตรไว้ในหัวสมองก็จะคิดว่าดิฉันพิมพ์อะไรไม่รู้7บวก3ได้10ใส่0เดินหน้าไป4 5ดังต่อไปนี้ออกอะไรออก907และ99นะคะก็มีมาครบนะคะบนเหมือนเดิม ใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วหรือยังนะคะตอนนี้มาจนถึงเมษายนพุทธศักราช2566แล้วนะ65มา66ละ9บวก0บวก7ได้7 7บวกกับ3 9 27อีกบวกกับ9เพราะฉะนั้น27บวก7ได้34 34บวก9ได้43นะได้3 4 5 6นะเดินหน้าไป6บวก3ได้9เดินหน้าไป0 1นะ อันนี้คือต้อง memory สูตรไว้เหมือนที่ดิฉันบอก906และ71อันนี้ก็มีมาครบ3ตัวบนนะคะ ถัดไป หลัก10บวกหลักหน่วยบน0บวก6ได้6บวกหลัก10ล่างคูณ3 3 7 21บวกกับหลักหน่วยล่างเลข1นะดิฉันจะทวนสูตรไปพลางๆให้คุณเข้าใจ6บวก21ได้27 27บวก1ได้28เดินหน้าไป3จังหวะ8 9 0 1 1บวก3ได้4เดินหน้าไป5 6ดังต่อไปนี้ออกอะไร0 1 9และ6 5เห็นปะ มีแถมล่างด้วยนะแต่ขออนุญาตไม่ไฮไลท์ละกันเดี๋ยวงงค่ะนะคะถ้าข้างงวดไหนมาเบิ้ลก่อนเดี๋ยวเราค่อยไฮไลท์แถมไหนที่มันจะได้ดูไม่น่าเกลียดจนเกินงาม เอาถัดไปโอ้โหใกล้ความจริงละนักเรียน1บวก9ได้10นะคะ10บวกกับ6 5 6หลัก10ล่างคือเลข6นะ6 3 18บวกหลักหน่วยล่างเลข5 10บวก18เป็น28 28บวก5ได้33ใช่ไหม น่าจะใช่นะคะ4 5 6 6บวก3ได้9เดินหน้าไป0 1ดังต่อไปนี้ออกอะไรออก903และ99ก็มาครบ3ตัวบนอีกเช่นเคยนะคะก็มาครบบนครบล่างนะต่อไปแต่ว่าอันนี้เป็นแผนกบนเราก็จะดูแค่บนหลัก10บวกหลักหน่วยบน0บวก3ได้3เราพักไว้บวกหลักหน่วยบวกหลัก10ล่างคูณ3 3 9 27บวกกับหลักหน่วยล่างเลข9นะได้39ก็ใส่9ไปก่อนเดินหน้าไป3จังหวะ9 0 1 2 2บวก3ได้5เดินหน้าไปอีก2จังหวะ5แล้วก็6แล้วก็7นะกลับไปดูสูตรด้านบนว่าคิดยังไงก่อนถ้าใครพี่ไม่ทัน ก็ออก272และ09อันนี้ก็มาครบบนครบล่างอีกนะคะแถมบนแถมล่างนะคะเด้งซ้ายเด้งขวาเลยนะคะ ต่อไป เราดูของงวดถัดไป 16 มิถุนายน จะมี มาหรือไม่อันนี้ไม่ทราบหลัก 10 บวกหลักหน่วยบน 7 บวก 2 ได้ 9 โอเคนะสูตรก็คือหลัก 10 บวกหลักหน่วยบน แล้วก็ บวกด้วยหลัก 10 ล่างคูณ 3 นะถ้าตัวไหนคูณให้ทำในวงเล็บรอไว้ก่อนนะคะ0บวก0คูณ3ก็ได้ 0 บวกกับหลักหน่วยล่างก็คือ ไม่ใช่หลัก 10 บวกหลักหน่วยบนเมื่อกี้ได้ 9 9 บวกกับ0คูณ3ได้ 0 บวกกับหลักหน่วยล่างก็คือเลข 9 9บวก9เป็น 18 ดังนั้นได้ 8 มันจะเดินหน้าไป 3 จังหวะ 8 ก่อน 8 9 0 1 นะเสร็จแล้วพอจังหวะที่ ถัดไปจะบวกด้วย 3 1บวก3ได้ 4 เดินหน้าไปอีก 5 แล้วก็ 6 ดังต่อไปนี้ ดังนั้นอันนี้คือผลลัพธ์ของสมการของงวดต่อไป บนนะ ระยะยาวที่ 20 งวดที่โชว์ให้เห็นนะดังนั้นเนี่ยอันนี้คือสูตรรหัส ครบบน A001 นะคุณต้องฟังชื่อสูตรด้วยเนี่ยนะเนี่ยฮะ2ตัวบนระยะยาว A001 ก็หมายความว่าพอคุณเปิดมา2ตัวบนระยะยาว A001 เนี่ยมันจะมีอยู่สูตรเดียว ดังนั้น ถ้าสมมุติว่า A001 นี้ไม่มาแล้ว นะไม่มาแล้วในงวดต่อไป งวดถัดไปไม่มาผิด นะคะอาจจะไปลงล่างอาจจะไปกลางขาหลักร้อยหลัก หน่วยนะเราก็ขอ drop ไว้โชว์ก่อน1งวด สมมุติว่า งวดถัดไปไม่มา เราก็ไม่ได้เอามาโชว์ มันพอเราเอาสูตรใหม่มาโชว์อีก คุณก็จะได้ไม่งงดิฉันก็จะตั้งชื่อว่า2ตัวบนระยะยาวสูตร A002 ซึ่งพอคุณเห็นเลข2คุณก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันมาแทนที่สูตรแรกแสดงว่าสูตรแรก drop drop ก็คือหยุด ไม่เดินนะคะพอมันมากลับมาเดินในงวดต่อๆไปอีกดิฉันเอากลับมาโชว์ดิฉันก็จะวงเล็บว่า2ตัวบนระยะยาวสูตรเก่า A001 คำว่าตัวนี้สูตร A001 สูตร A002 สูตร A003 หรือถ้าสมมุติว่าเป็นอันอื่นวิ่งบนวิ่งล่างอะไรอาจจะเป็น B001 B002 B003 รหัสเนี้ยที่จะเป็น A001 B001 C001 หรืออะไรก็ตาม 01 02 03 เนี่ยที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะก่อนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยรหัสเนี่ยมันก็จะมีหนึ่งเดียว ก็คือเป็นการคำนวณแบบนี้ก็คือคำนวณแบบนี้ ฟิกไปในตัวของสูตรนี้เข้าใจนะ เพื่อป้องกันการสับสน ทำไมถึงทำอย่างนี้ เพราะว่าเดี๋ยวบางคนบอกว่า เอ๊ะ มั่วเปล่านะคะ เดี๋ยวก็คิดอย่างนี้ เดี๋ยวก็คิดอย่างนั้น ตกลงเป็นอะไรยังไงกันแน่ งวดก่อนก็บอกว่าคิดอย่างนี้ งวดก่อนก็คิดเหมือนนั้น คือคนที่เก็ตเขาก็จะเข้าใจง่าย ถ้าคนที่แบบว่า ไม่ได้ว่าเก็ตหรือไม่เก็ต เพราะว่าบางคนอ่ะ ไม่ถนัดนะคะ คุณก็จะมากับผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านตัวเลขอย่างดิฉันนี่ไม่ได้ <laughs> นะ ผู้ที่คลั่งไคล้หลงไหลอ่ะ คุณก็จะตามเขาไม่ทัน นะ ขนาดคลั่งไคล้หลงไหลยังซื้อไม่ถูก ดังนั้นเนี่ย คุณต้องพิจารณานะ ต้องใช้สติด้วยนะ อันนี้มาประกอบอ่ะ สูตรเมื่อกี้ capture ไปแล้ว ยังไงเนี่ย คลิปวิดีโอนี้ก็ยาวมากพอสมควร ดังนั้นก็ขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม เพื่อจะได้เอาสูตรอื่นๆมา สมมุติว่าเป็นสูตรล่างอะไรบ้าง ก็จะเป็น อาจจะเป็นรหัส B C D F อะไรไปนะ แต่ว่า ถ้าสมมุติเป็นสูตรครบ2ตัวบนก็จะขึ้นต้นด้วย A นะ ครบ เด่นบนอาจจะขึ้นต้นด้วย B อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวจะเซตอีกทีหนึ่ง ยังไงก็ขอขอบพระคุณที่คอมเมนต์เข้ามา ท่านไหนที่ดิฉันไม่ได้ ตอบคำถาม ก็ขอประทานอภัยด้วยนะ ดังนั้นเนี่ย ก็จะพยายาม นะคะ ที่จะตอบคำถามให้ครบ cover หมดทุกคนนะ หวังว่าภาพในการ present คงจะเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็เข้าใจแล้วก็กระจ่างกันในตรงนี้นะ ในการปรับปรุงโดยการ ตั้งชื่อของรหัส สูตรขึ้น เพื่อที่จะให้ท่านได้เข้าใจ แล้วก็ไม่สับสนในโอกาสต่อๆไปถ้าเกิด ไม่ได้หยิบยกนำมาใช้ แล้วจู่ๆนำสูตรนี้กลับมาใช้ คุณจะได้ไม่สับสนว่าสูตรนี้ได้ถูกนำมา เผยแพร่แล้วนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ